อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมา สอนเอ่อ เอ่อวิธีการแก้ที่แบบปัญหา Facebook เข้าไม่ได้นะครับผมมันก็จะเตือนว่าไฟล์อันตรายเว็บอันตราย อ่าแบบ ลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube ยังไงก็ไม่ได้นะผม เข้าเว็บ Facebook ไม่ได้อ่า ผมไปดูแล้วนะ หลายคนคิดว่า เป็นแบบ เฮ้ยไวรัสแน่ๆเลยอ่ะเป็นอย่างเงี้ยไวรัส ลบเอ่อลองโหลดโปรแกรมลบไวรัสมาสิก็ลบก็ไม่ได้นะผม ลบตรวจตรวจหาก็ไม่เจอนะครับผมไวรัส อ่ามันไม่ใช่เป็นที่ไวรัสนะครับผม เอ่อเอามาดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง เอ่อกรณีของผมนี่คือหนักเลยครับ เข้าแม้กระทั่ง Google ยังไม่ได้เลยนะครับผม ผมก็ เครียดนะครับ คิดว่าแบบไวรัส อ่า นี่นะครับ ก็จะขึ้นอาการแบบนี้นะครับผม นี่มีอะไรเนี่ย โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย ก็ มาดูวิธีแก้กันนะครับผม ให้ดูที่ มุมด้านขวา สุดนะครับผม ด้านล่างเป็นวันที่ใช่ไหมก็คลิกทีเดียว อ่า นี่นะครับ ปึ๊บคลิกไป ต่อต่อด้วย นี่ อ่า ให้เลือกวันเวลาที่ ตรงนะครับผม เดือนหรืออะไร อ่า วันนี้ผมทำมา เป็นเดือนสิงหาครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ห้า เวลา หนึ่งทุ่ม สิบสามนาที อ่า โอเค บางทีก็ไม่ต้องตรงมากก็ได้นะ บางทีก็ต้องตั้งเลย บางทีก็ต้องตรงนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็พอตั้งแล้วใช่ไหม อ่า กดตกลงไป ตกลง อ่า เรามาดูนะ ว่ามันก็ มันจะเข้าได้หรือเปล่า โอเค Google ฮะ เรียบร้อยครับ นี่ เข้าได้ ไม่มีปัญหา ง่ายมาก แค่ เปลี่ยนวันเวลาให้ตรงกับปัจจุบัน ง่ายมากครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เสร็จ เอ่อ Facebook อะไรก็สามารถเข้าได้นะครับผม ก็ ใครทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ โอ้ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ก็มันง่ายมาก ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ